สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะ อ่า เกมจะเริ่มแล้วครับผม จะได้แอบหรือจะได้หาหน้า แล้วหมวกผมหายไปไหนอะ หมวกมีโคโลกหาย เอามาแล้ว ได้เป็นตัวอะไร ได้เป็นคอกโคได จระเข้โอ้ย กดย่อได้ด้วย ได้เป็นจระเข้แอบในนี้ได้ไหม ไม่แย่ละแย่ละ กดนอน กดนอน โอ้โห เพื่อนอย่าพามาทางนี้นะ ขอแอบก่อนได้ไหมเพื่อน ผมยังเป็นไอเคแอบอยู่ในในเต็นท์นะ คนหามีอยู่หนึ่งคนนะกำลังเดินถือปืนไปทั่วเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยตาแรกมาก็เดือดเลย โอ้ my god เข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้ว ผมจะตุยไหมเนี่ย โหสองนาทีได้เหรอ <laughs> แอบไว้ในเต็นท์ได้แหละ ผมว่าน่าจะเนียนอยู่มั้ง มั้งนะ อุ้ยอุ้ย ฝ่ายหานี่กำลังจริงจังเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โหดจริงแต่ละคน ตอนนี้ยังไม่มีใครตุยนะ ยังอยู่ครบสิบเอ็ดคนเหมือนเดิมเลย โห แอบกันเก่งมากเลย เฮ้ย ใครมาเนี่ย ตัวอะไรจิงโจ้ปะเนี่ย เอ้า จิงโจ้จริงๆด้วย หวัดดีจิงโจ้ จิงโจ้มาทำไม จิงจิงโจ้จะพาซวยไหมเนี่ย จิงโจ้ไปจิงโจ้ อุ้ยวิดแรดก็มา อุ้ยม้าลายก็มี ไปสิงโต เฮ้ยมาทำไมกัน ออกไป ออกจิงโจ้เข้ามาด้วย เฮ้ยจิงโจ้มาทำไม จิงโจ้กดย่อ ดวงตาตลกมากเลย เฮ้ยจิงโจ้ จิงโจ้มาทำไม ไปแล้ว โอ้ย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 จะตุยตุย จะตุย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  โอ้ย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  โดนโดนยิงมาจะตุยแล้ว จะตุยแล้ว แอบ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  ไม่อยากตุย โหโดนมาหลายเข็มเลยทุกคน โอ้ยโอ้ย โหดกันจังอะ อย่าล่อมาทางนี้ดิเพื่อน โอ้แย่แล้วแย่แล้ว แอบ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  ไม่อยากจะตุย อุ้ยหางโผล่ เพื่อนเพื่อนเล่าไว้เพื่อนเล่าไว้ ดีมากเพื่อนดีมากดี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  เล่นตอนแรกก็ชนะเลยอ่าเกมนี้ชื่อว่าซูออูนะ แอบหรือตุย แล้วหมวกผมหายไปไหนอ่ะ หมวกหมีข้อโลกหาย โชว์ทรงผมเลยวันนี้โอ้โห ได้เป็นได้เป็นกวาง โอ้แย่ละ โอ้แย่แล้วเฮ้ย เอาโดดไปไม่ได้ ได้เป็นกวางเฉยเลย มีเข้ามาแล้ว แย่ละย่อ ย่อแอบ ย่อแอบ อย่าเห็นนะไอ้ยกอริลล่ามาเว้ยเนียนเนียนอยู่นะสีเหมือนก้อนหินเลยทุกคน แอบไว้นะเพื่อน โอ้ใครเป็นยีราฟโดนยิงรัวๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นๆโอ้ยมีปลาด้วย โอ้เพื่อนก็มากันเยอะจังเลย โอ้โหนี่มันรวมพลแก๊งสัตว์ป่า มากันเยอะเกิน โอ้ยเพื่อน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  ไม่ดีละไปละไปละไปละ ไปละไปละแอบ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  ไอ้ต้นไม้น่าจะน่าจะเนียนอยู่มั้ง ย่อ ได้อยู่แหละ <laughs> คิดว่ามันได้เถอะ สีก็เหมือนต้นไม้อยู่นะต้นมะพร้าวใช่ไหมอ่าจริงด้วย เฮ้ยขอให้มันเนียนเถอะนะโหยิงกันเกือบตุยหมดแล้วอะ หากันไวจังอะ ตานี้ไม่น่าจะรอดแฮะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย โอ้ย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  วิ่งวิ่ง ไปแล้ว แล้วมีปลาวิ่งตามมาด้วยเมื่อกี้ ย่อย่อ หลังหลังเก้าอี้ จะเนียนไหมเนี่ยรอบนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ขอให้รอดละกันมั้ง เอ๊ะสีผมก็กลมกลืนกับเก้าอี้นะสีส้มๆเหมือนกัน ส้มๆออกน้ำตาลด้วย เนียนแหละเออเนียนแหละอย่าไปอย่าไปบอกเขาก็พอ คุณผู้ชมก็เงียบๆไว้นะอย่าไปบอกเขา เดี๋ยวเขาหาผมเจอ เนียนเนียนกริป เนียนแหละมันต้องเนียนแล้วนะ อีกยี่สิบแปดวิโอ้โห ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยมีระเบิดด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ตัวผมจะตุยแน่ๆเลยผมคิดว่านะ เข้ามาละเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วทุกคนเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เอ้ยเอ้ยรอดเฉยเลยรอดได้ยังไงกันเนี่ย เฮ้ยคนไทยหรือเปล่า
ไหวไม่ไหว
เฮ้ยคนไทยจริงๆด้วย
ครับแต่ละตัวได้ตัวใหญ่
<laughs> ตัวใหญ่ใหญ่ คนไทยทั้งนั้นเลยเอ้าเมื่อกี้กำลังหมุนกระชาเลย ตัวอะไรต่อไปอ่ะ โอ้โหสิงโตคุณพี่ <laughs> สิงโตย่อได้ แล้วเป็นตัวซะยากเลยสิงโตตัวเบอเริ่มเลย แล้วใครวิ่งมาหานี่ แอบแอบเพื่อนแอบ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยอะไรกันไม่ได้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 เจอกูเจอกูเจอกู แตกหนึ่งแตกหนึ่ง ซุ่มซุ่ม
เฮ้ยเฮ้ยคนไทยทั้งกันเลยนี่นาอ้อมคนไทย ผมจะไม่เปิดไมค์แล้วกัน น่าจะเป็นแก๊งแบบว่าเพื่อนๆกันอะเสียงแบบเสียงเด็กเสียงเด็กมากเลย แก๊งเด็ก โอ้ my god ตานี้เริ่มเก่งแฮะเริ่มเจอคนไทย หรือเป็นเซิร์ฟคนไทยใช่ไหม มีเซิร์ฟคนไทยได้เหรอเพิ่งรู้เกมนี้ คนไทยทั้งห้องเลย จะรอดไหมเนี่ย ไปหาก็ยังคงตามล่าต่อไป ผมก็พยายามจะแอบให้เนียนที่สุดแล้วกัน เนียนเนียนเนียนแหละ เราต้องหลบมุม สิงโตเหมือนกันด้วย เนียนกริปเนียนกริป อย่าวิ่งมาหานะสิงโต มันต้องเนียนแหละนะ จุกจุกหลบหลบมุมหลบมุม หลบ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  เฮ้ยแล้วทำไมสิงโตสองตัวเนี่ย เนียนกริป มันต้องเนียนทุกคนเชื่อผมมันต้องเนียน ตรงเนียนเนียนจริงเพราะมันอยู่สุดสุดขอบแผนที่เลย เฮ้ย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  เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มเริ่มตึงแฮะ โอ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แย่แล้ว โดนคนเดียวเออ น่าจะเป็นแก๊งเพื่อนกันอะเพราะว่าเขายิงแบบว่ายิงผมก่อนเลย เขาเจออีกตัวหนึ่งก่อนแต่เขาไม่ยิงนะเขายิงผมก่อน โอ้นี่มันห้องเด็กเส้นนี่นา ตานี้ห้องเด็กเส้นจริง แก๊งกับแก๊งเพื่อนกัน อ้าว Animal Win แล้วผมได้อะไรเนี่ย เอ็ม วี พี เหรอ Best Animal อุ้ยแอบเนียนสุดเหรอ เย้ได้ เอ็ม วี พี ด้วย